สวัสดีครับพบกับเรา เล่าเรื่องหลอนสองยาม เรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นกับผู้เล่าโดยตรง แต่ว่าเป็นเรื่องที่รุ่นพี่ถ่ายทอดให้ฟัง เนื่องจากว่าผู้เล่าก็ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินแห่งหนึ่ง ย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมา วันนั้นมีเที่ยวบินที่เดินทางออกจากประเทศไทย มุ่งหน้าสู่ประเทศสหรัฐอเมริกา และได้เกิดเรื่องราวเหนือธรรมชาติขึ้น กับชายหนุ่มชาวไทยคนหนึ่ง เขา กำลังจะเดินทางกลับไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เนื่องจากต้องกลับไปเรียนหนังสือต่อ เที่ยวบินในวันนั้นเต็มแทบจะทุกที่ ชายหนุ่มได้ที่นั่งติดริมทางเดินฝั่งด้านซ้าย โดยที่แถวนั้นจะมีที่นั่ง3ตัว ตัวแรกจะอยู่ติดกับหน้าต่างของเครื่องบิน ถัดมาเป็นตัวกลาง และอีกตัวติดกับทางเดิน ซึ่งเป็นที่นั่งของชายหนุ่มคนดังกล่าว หลังจากที่เครื่องบินพุ่งทะยานออกจากรันเวย์ของกรุงเทพ ชายคนนั้นรู้สึกว่าตัวเองโชคดีเหลือเกิน เพราะว่าเท่าที่มองดูแล้ว ผู้โดยสารเต็มแทบจะทุกที่นั่ง แต่ว่าแถวที่เขานั่งอยู่นั้น มีเขาแค่คนเดียว เขาก็เลยรู้สึกสะดวกหน่อยที่ไม่ต้องมีใครมานั่งเบียดอยู่ข้างๆ หลังจากเครื่องบินทำการบินไปได้ประมาณสัก5 ชั่วโมง ก็ต้องมีการลงจอดที่สนามบินของประเทศหนึ่ง เพื่อทำการเติมน้ำมัน และเป็นการจอดพักเครื่องไปในตัว ผู้โดยสารทั้งลำก็ลงจากเครื่องบินไปพักผ่อนตามอัธยาศัยในสนามบิน เวลาผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมง ก็ถึงกำหนดเวลาที่ผู้โดยสารทั้งหมด จะต้องกลับขึ้นเครื่องอีกครั้ง ชายหนุ่มกลับขึ้นมาบนเครื่อง รอบนี้ก็ต้องรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เนื่องจากการแวะพักที่สนามบินครั้งนี้ มีผู้โดยสารอีกท่านหนึ่งขึ้นมานั่งอยู่ข้างๆเขา ผู้โดยสารคนดังกล่าวนั้นเป็นชายชรา เป็นชายชาวต่างชาติ อายุน่าจะเกิน60 ปีขึ้นไป เนื่องจากชายหนุ่มนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ติดกับริมทางเดิน พอพนักงานต้อนรับ เดินนำชายชรามาที่นั่งแถวเดียวกับเขา เขาก็เลยลุกขึ้นจากที่นั่งเพื่อเปิดทางให้ชายชราเลือกที่จะนั่งเก้าอี้ตัวที่ติดหน้าต่าง ซึ่งระหว่างกลางก็ยังคงมีที่นั่งว่างอยู่อีกหนึ่งที่ หลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เครื่องก็มุ่งหน้าออกจากสนามบิน มุ่งตรงสู่สหรัฐอเมริกา ชายหนุ่มก็นำหูฟังมาสวมเพื่อเปิดเพลงฟัง ในระหว่างนั้นเขาสังเกตได้ว่าชายสูงอายุคนนั้นหน้าตาเศร้าหมอง บางครั้ง ก็เหมือนมีการขยับปากพูดคนเดียว ซึ่งชายหนุ่มนั้น จับใจความไม่ได้ เนื่องจากตัวเขาเองก็กำลังสวมหูฟังอยู่ จนกระทั่งถึงเวลาเสิร์ฟอาหาร เวลาท้องถิ่นในขณะนั้นใกล้จะค่ำแล้ว ฟ้าด้านนอกนั้นเริ่มมืด พนักงานต้อนรับบนเครื่องก็เริ่มทยอยเดินเสิร์ฟอาหารไล่มาทีละแถว จนกระทั่งถึงแถวที่ชายหนุ่มนั่งอยู่ เขาก็ปรับเก้าอี้ขึ้นมานั่งในท่าเตรียมพร้อมที่จะรับประทานอาหาร แล้วก็เริ่มปลดถาดอาหารที่ติดอยู่กับเก้าอี้ด้านหน้าออกมา แต่แล้วเขาก็ต้องแปลกใจอะไรบางอย่าง นั่นก็คือ ชายสูงอายุคนนั้นเริ่มปลดถาดอาหารออกมาจากเก้าอี้ด้านหน้าเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเขาปลดถาดออกมาทั้งสองตัว นั่นก็คือด้านหน้าของตัวเขา กับด้านหน้าเก้าอี้ตัวที่วางอยู่ พอพนักงานมาเสิร์ฟอาหาร ชายหนุ่มก็ต้องงงมากกว่าเดิม เนื่องจากว่ามีการเสิร์ฟอาหารทั้งสามที่ ทั้งที่ตัวกลางไม่มีใครนั่งอยู่ แต่เขาก็ไม่คิดอะไรมาก ชายสูงวัยคนดังกล่าวอาจจะขออาหารเพิ่มเป็นสองที่ก็ได้ ชายหนุ่มทานอาหารเสร็จก่อนชายสูงอายุ เขาเลยล้มตัวลงปรับเก้าอี้ไปสู่ท่านอน เนื่องจากบินมาหลายชั่วโมงแล้ว ก็เริ่มรู้สึกง่วง ชายหนุ่มหลับไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบได้ รู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้ง เนื่องจากปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำ พอลืมตาขึ้นมา เครื่องบินทั้งลำก็ต้องตกอยู่ในความมืด เนื่องจากว่ามีการดับไฟให้ผู้โดยสารทั้งลำได้พักผ่อน แสงสว่างเท่าที่มีก็มีอยู่แค่ตรงทางเดิน ซึ่งเป็นไฟเส้นเล็กๆ ยาวๆ สว่างตลอดทางเดินไปสู่ห้องน้ำ และประตูออกฉุกเฉิน ขณะที่เขากำลังจะลุกขึ้นจากที่นั่งนั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง ตรงกลางทางเดิน เขาเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของใครบางคน เงานั้นเหมือนกำลังชะโงกหัว และชูมือขึ้นลง ซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียงแค่ 3-4 เมตรเท่านั้น ชายหนุ่มก็ตกใจ เขาเลยเพ่งดูดีๆอีกครั้ง คราวนี้กลับไม่เห็นอะไรเลย เขาปลอบใจตัวเองว่าอาจจะตาฝาดไปก็ได้ หันไปมองทางด้านซ้ายมือของตัวเอง ชายสูงอายุก็ยังคงนอนหลับอยู่ข้างๆ มองไปรอบตัวผู้โดยสารคนอื่นๆ ส่วนใหญ่ก็นอนหลับกันหมดแล้ว มีแค่บางคนเท่านั้นที่เปิดไฟอ่านหนังสือ ชายหนุ่มก็เลยลุกขึ้นจากที่นั่ง แล้วเดินตรงไปที่ห้องน้ำ พอไปถึงห้องน้ำ เขาก็ล้างหน้าล้างตาเพื่อจะให้หายง่วง แล้วก็นั่งลงบนชักโครกเพื่อจะทำธุระส่วนตัว ลักษณะห้องน้ำบนเครื่องบิน คือประตูห้องน้ำนั้นจะไม่ใช่ประตูที่ใช้ดันเข้าออก แต่จะเป็นประตูบานพับที่ใช้ผลักไปทางซ้ายหรือทางขวา ซ้ายมือก็คืออ่างล้างหน้า ถัดไปนิดเดียวก็คือโถชักโครก มีที่ว่างให้ขยับตัวได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ในระหว่างที่ชายหนุ่มกำลังนั่งทำธุระส่วนตัวอยู่นั้น จู่ๆก็มีหญิงชราคนหนึ่งโผล่เข้ามา ลักษณะคือเธอเป็นชาวต่างชาติ ผมสีบรอนซ์ใบหน้านั้นมีแต่รอยเหี่ยวย่น สวมชุดยาว สีน้ำเงินเข้ม ร่างนั้นเดินทะลุประตูห้องน้ำตรงเข้ามา โดยหญิงชราคนนั้นเหมือนกับว่าจะไม่เห็นชายหนุ่ม หญิงชราหลังจากเดินทะลุประตูห้องน้ำเข้ามาแล้ว เขา ก็หันหน้ามองกระจก ในมือเขามีกระเป๋าเครื่องสำอางเล็กๆติดมาด้วย แล้วเขา ก็เริ่มแต่งหน้า โดยที่ถัดไปไม่ถึงครึ่งเมตร ชายหนุ่มก็ยังคงนั่งบนโถชักโครกอยู่ ชายหนุ่มช็อกกับภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้า คราวนี้เขามั่นใจแล้วว่าเขาไม่ได้ฝันไป เขาไม่กล้ามองร่างนั้นนาน จึงก้มลงต่ำมองที่พื้น แต่การกระทำแบบนี้ นั้นยิ่งทำให้ชายหนุ่มช็อกหนักเข้าไปอีก อย่างที่บอกว่าห้องน้ำนั้นมันแคบแค่นิดเดียว พอชายหนุ่มก้มลงมองที่พื้นก็แทบช็อก เพราะเห็นได้ชัดเจนว่าร่างของหญิงชราขาไม่ติดพื้น ชายหนุ่มเลยหลับตาปีด้วยความกลัวไม่กล้าแม้แต่จะหนีออกไป เพราะร่างของหญิงชรานั้นยืนบังประตูอยู่ เวลาผ่านไปเพียงชั่วอึดใจ ชายหนุ่มตัดสินใจลืมตาขึ้น แต่เขาก็ไม่เห็นอะไรแล้ว เขารีบลุกขึ้นแต่งตัวแล้วกระโจนออกจากห้องน้ำทันที ข้างนอกในเวลานี้ทางเดินยังคงมืดอยู่ เขารีบเดินกลับไปที่นั่งของตัวเอง พอเดินกำลังจะถึงที่นั่งอยู่แล้ว อีกแค่ไม่กี่ก้าว แล้วเขาก็พบว่าเก้าอี้ตัวกลางที่เคยว่างอยู่ แต่ในขณะนี้มีคนนั่งแล้ว และคนที่นั่งอยู่ก็คือหญิงชราคนนั้น คนที่เขาเพิ่งเห็นเมื่อกี้ ชายหนุ่มตกใจสุดขีด รีบวิ่งไปหาพนักงานต้อนรับ แล้วก็เอะอะโวยวายเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เจอมาให้เขาฟัง จนพนักงานต้อนรับอาวุโสต้องเดินมาคุยเอง พอชายหนุ่มเริ่มได้สติ พนักงานต้อนรับก็เลยพาเดินกลับไปที่นั่ง ซึ่งในเวลานี้มีเพียงแค่ชายชราที่นั่งอยู่ริมหน้าต่างเพียงคนเดียวเท่านั้น ชายหนุ่มที่กำลังขวัญเสียไม่กล้าเดินกลับไปที่นั่ง พนักงานต้อนรับอาวุโสก็เดินเข้าไปปลุกชายชราคนนั้น พูดคุยกันอยู่พักหนึ่ง แล้วชายชราคนนั้นก็เริ่มร้องไห้ออกมา ในเวลาขนาดนั้น เหลืออีกแค่ไม่กี่ชั่วโมง ก็จะถึงที่หมายแล้ว แต่ว่าชายหนุ่มก็ยังยืนยันที่จะขอเปลี่ยนที่นั่ง ไม่ขอกลับไปที่นั่งเดิมเป็นอันขาด พนักงานต้อนรับอาวุโสก็เลยเปลี่ยนที่นั่งให้เขาไปนั่งอีกที่ พอเครื่องถึงที่หมาย พนักงานต้อนรับท่านอื่นก็บอกให้ชายหนุ่มรอสักครู่ แล้วพนักงานต้อนรับระดับอาวุโสและกัปตันก็เดินเข้ามาเล่าเรื่องราวทั้งหมด และกล่าวคำขอโทษกับชายหนุ่ม เรื่องทั้งหมดก็มีอยู่ว่า ในตอนที่เครื่องแวะพักที่สนามบินนั้น ได้มีการจองตั๋วที่นั่งสองที่มาก่อนหน้านั้นแล้ว เพื่อจะมุ่งหน้าเดินทางไปสหรัฐอเมริกา เป็นชายชราท่านหนึ่งกับภรรยาของเขา แต่เนื่องจากว่าภรรยาของเขาเป็นโรคหัวใจเสียชีวิตกระทันหัน และสามีต้องการที่จะนำศพเธอกลับบ้าน ทั้งคู่จึงได้อาศัยเครื่องบินลำนี้มาด้วยกัน เพียงแต่ว่าชายชรานั้นนั่งอยู่ใกล้กับชายหนุ่ม ส่วนภรรยานั้นเป็นศพโหลดมาใต้เครื่องบิน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ทุกคนคงจะได้ยินหรือได้ฟังข่าวเรื่องการฆ่าหมกห้อง แต่วันนี้ ทางเราจะนำเรื่องราวนี้มาเล่าสู่ท่านผู้ฟังได้ฟัง เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณเมี่ยง เพื่อนของดิฉัน เธอทำงานเป็นโอเปอเรเตอร์รับโทรศัพท์ภายในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง คุณเมี่ยงทำงานจนเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจในระดับหนึ่งกับผู้ที่เช่าแต่ละห้อง แล้ว มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง เธอทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาล ในโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง เธอมีรูปร่างอ้วนแต่หน้าตาน่ารัก แล้วก็มีแฟนหนุ่มอายุมากกว่าเกือบรอบ แทบไม่น่าจะเป็นแฟนกันได้เลย ฝ่ายชายที่คล้ายรุ่นพ่อยังดูโหดและหน้าตาอย่างกับโจร คุณเมี่ยงได้พูดคุยกับผู้ช่วยพยาบาลคนนี้บ่อยเข้าจนสนิทสนม เธอคนนี้ชื่อว่าคุณอ้วน คุณอ้วนเล่าว่าเธอมาจากจังหวัดกาญจนบุรีมาหางานทำแล้วเรียนหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล หลังจากได้งานทำเมื่อประมาณปีที่แล้ว เธอได้รับโทรศัพท์แปลกๆเป็นลักษณะคล้ายๆเดาสุ่มโทรมาแทบทุกวัน วันละหลายๆครั้ง จนเป็นที่น่าปลื้มใจ เธอเกิดความรักผ่านมือถือทั้งที่ไม่เคยเจอหน้าเขาคนนั้น คุณอ้วนจึงนัดเจอกับเขาครั้งแรกที่เซ็นทรัลลาดพร้าว คุณอ้วนผิดหวังมากที่เจอคนรุ่นพ่อ แต่ก็ดันหลงวาจาคำพูดหวานๆเขาเข้าไปแล้ว วันแรกเขาก็ทุ่มซื้อของให้เธอไม่อั้น แล้วไม่กี่วันจากนั้นเธอก็พลาดเสียตัวให้ชายคนนั้น หลังจากนั้นเขาก็เผยธาตุแท้ที่เลวทรามออกมา เขาคนนั้นมีอาชีพเป็นยาม ทำงานในค่าแรงวันละ300กว่าบาท แต่เบิกก่อนล่วงหน้าได้ เขาคุกคามเธอถึงโรงพยาบาลเขาขู่ว่า ถ้าหากห่างหน้ากันไปเขาจะแฉความสัมพันธ์และเขาก็ขู่เอาเงินจากคุณอ้วนไปอยู่บ่อยๆ ผู้ชายคนนี้มีลูกมีเมียแล้วส่วนคุณอ้วนเธอไม่เคยรู้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่โสด แต่ก็มารู้เอาตอนที่สายเกินไปแล้ว ฉันว่าผู้ชายคนนี้แย่จริงๆมีเมียและลูกแล้วก็ยังทำตัวทรามเที่ยวหลอกลวงผู้หญิงหรือคนอื่นให้ตกหลุมพราง แล้วขุดเอาเงินทองดูดจนผู้หญิงหมดตัว คุณอ้วนได้บอกกับคุณเมี่ยงว่า เธอทั้งรักและกลัว เวลาเขามาที่ห้องแล้วเห็นคุณอ้วนนั่งคุยกับคุณเมี่ยง เธอจะลนลานขอตัวขึ้นห้องเป็นที่น่าสมเพชยิ่งนัก มีอยู่วันหนึ่ง คุณเมี่ยงได้พบกับคุณอ้วนในท่าทางอันแปลกประหลาด คุณเมี่ยงเห็นว่าคุณอ้วนยืนร้องไห้กระซิกอยู่ที่ข้างลิฟต์ แต่ว่าตอนนั้นมีโทรศัพท์เข้ามาพอดี เธอจึงรับสาย เมื่อเสร็จจากธุระแล้ว หันไปที่เดิมก็ไม่พบคุณอ้วนแล้ว เธอเข้าใจว่าคุณอ้วนคงขึ้นลิฟต์ไปแล้ว หลังจากคืนนั้น คุณเมี่ยงก็ได้เจอคุณอ้วนอยู่บ่อยๆในช่วงดึกๆตรงที่เดิมที่หน้าลิฟต์ตัวนั้น คุณเมี่ยงไม่ค่อยจะเจอคุณอ้วนในช่วงกลางวันนัก เมื่อวันก่อนคุณเมี่ยงก็เห็นคุณอ้วนมาร้องไห้ คุณเมี่ยงก็ดันเข้าใจไปเองอีกว่า คุณอ้วนคงหลบภัยจากผู้ชายคราวพ่อแอบลงมาร้องไห้ก่อนจะขึ้นไปนอน ไม่ใช่เพียงคุณเมี่ยงคนเดียวที่เห็น ยังมีอีกหลายคนที่เคยพบเคยได้คุยด้วย แต่ว่าคุณอ้วนไม่ตอบเอาแต่เงียบ แต่ว่าในช่วงนั้นเอง คุณเมี่ยงกลับไม่ค่อยได้เจอผู้ชายผู้เป็นสามีของคุณอ้วนเลย เพราะว่าคืนก่อนหน้าที่จะเห็นคุณอ้วนร้องไห้ เขาคนนี้จะเดินไปหาของกินในยามดึก บางทีก็เดินผ่านหน้าที่ทำงานของคุณเมี่ยง แล้วก็หายไปทั้งคืน จากนั้น คุณเมี่ยงก็ยังสังเกตว่า หมู่นี้มีแต่เพื่อนๆของคุณอ้วนโทรศัพท์มา คุณเมี่ยงโอนสายขึ้นไปแล้ว แต่ก็ไม่มีใครรับ อยู่มาวันหนึ่ง คนทำความสะอาดมาแจ้งกับคุณเมี่ยงเช่นเดียวกับผู้พักอาศัยห้องข้างๆว่า เหม็นกลิ่นเน่ามาจากห้องของคุณอ้วน คุณเมี่ยงพร้อมด้วยแม่บ้านและผู้เช่าห้องข้างๆก็ร่วมกันไปดูต้นเหตุ หญิงคนนั้นเธอเล่าว่า กลิ่นนี้เริ่มจากไม่รุนแรงจนถึงขั้นหายใจลำบาก เธอมีความสงสัย แต่ไม่กล้าพูดว่าเป็นห้องไหน แต่เมื่อไปถึงบริเวณห้องนั้น ทั้งเธอและแม่บ้านได้เดินไปหยุดที่หน้าห้องของคุณอ้วนราวกับนัดกันไว้ล่วงหน้า พบว่าห้องนี้ข้างในล็อกเอาไว้ เคาะเรียกอยู่นานก็ไม่มีเสียงตอบ ที่สุดคุณเมี่ยงจึงโทรเรียกยาม เมื่อยามเปิดประตูเข้าไป ทุกคนแทบช็อกไปตามๆกัน คุณอ้วนถูกแทงตายคาห้องพักร่างของคุณอ้วนส่งกลิ่นเน่าเหม็นสุดทน แถมยังมีน้ำเลือดน้ำหนองไหลเต็มพื้นไปหมด คาดว่าน่าจะตายมาแล้วหลายวัน เมื่อตำรวจควานหามือฆ่าของคุณอ้วนได้ก็ไม่ใช่ใครอื่น เป็นแฟนอายุคราวพ่ออยู่ในสภาพคนเลอะเลือน เฝ้าพร่ำพูดว่ากลัวแล้ว อย่าเลย แล้วคุณเมี่ยงก็ทำงานอยู่ที่นั่นต่อไปไม่ไหวจริงๆเพราะแทบทุกคืนคุณอ้วนจะมาร้องไห้ให้เห็นที่ข้างลิฟต์ในห้องโถงบางครั้งลิฟต์ลงมาจากชั้นที่คุณอ้วนอยู่แล้วเปิดออกมาไม่มีใครเลยสักคน ผู้เช่าที่อยู่ชั้นเดียวกับคุณอ้วนพากันหนีหาย หรือย้ายมาอยู่ชั้นอื่นกันจนหมด หลายคนมักจะได้ยินเสียงร้องไห้อยู่หน้าห้องเป็นประจำ จนมีผู้เช่าเหลืออยู่2ห้อง รายหนึ่งนั้นกล้าหาญมากเธอเป็นสาวประเภทสองเธอเข้าห้องน้ำพางด่าคุณอ้วนว่าเป็นผีแล้วนำความเดือดร้อนมาให้คนอื่น นึกหรือว่าเงินค่ามัดจำเงินค่าเช่าห้องมันจะน้อยนัก ย้ายห้องแต่ละครั้งล้วนต้องใช้เงินใช้ทอง พอทำธุระเสร็จเปิดประตูห้องน้ำมา เธอก็เจอคุณอ้วนยืนจ้องอยู่ด้วยความโกรธ และมาในสภาพที่บวมเขียว แล้วร่างนั้นก็หมุนตัวเดินทะลุประตูไป เธอผู้เป็นสาวประเภทสองก็รีบเผ่นหนีในวันรุ่งขึ้นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางเลยทีเดียว คุณเมี่ยงก็ได้ยินมาว่าปัจจุบันนี้ชั้นนั้นกลายเป็นชั้นที่ว่างไปตลอดทุกห้อง วิญญาณของคุณอ้วนยังอยู่ที่นี่ แล้ววันดีคืนดีเธอก็มาร้องไห้ที่ชั้นล่างอันเป็นที่ทำงานของโอเปอเรเตอร์หรือผู้ใช้ลิฟต์ และผู้เช่าที่ต้องการผ่านเข้าออก บางครั้งรุ่นน้องที่มาทำงานโอเปอเรเตอร์แทนเธอก็จะแทบโทรศัพท์สายนั้น สายนั้นโทรลงมาจากห้องคุณอ้วน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณที่มาคลังสยอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยขอขอบคุณครับ